นี่ไงไม่อยู่นี่ไม่อยู่นี่ได้ยิน
ก็ ยังเดี๋ยวเรารอตังก่อน สวัสดีทุกช่องทางทุกแฟนเพจที่ติดตามแต่ละเพจแต่ละเพจนะครับผมยังไงก็อย่าลืมเพจปรมาจารย์สิ้นคิดนะครับ วันนี้เช้าวันที่เท่าไหร่นะ
ที่หนึ่งนะครับหวยออก
วันนี้ หวยออกพี่บัตรบอกนะครับเช้าวันที่1ขออนุญาตที่จะแจ้ง กำหนดการนะครับตามกิจนิมนต์ของคณะของหลวงตาสินทรัพย์นะครับผม วันที่1นะครับหลังจากที่เรารับภัตตาหารเช้าที่ร้านตำแซ่บ345ร้านนี้สวยมากนะครับน่านั่งมีทั้งโซนกาแฟนะครับโซนกาแฟแล้วก็โซนอาหารนะครับแล้วก็พนักงานเจ้าของร้านก็น่ารักนะครับผมออกมาต้อนรับแต่เช้าด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ดีนะครับก็ขออนุโมทนากับพี่ป้อมแล้วก็ครอบครัวแล้วก็เจ้าหน้าที่น้องๆพนักงานทุกคนด้วยนะครับผมหลังจากที่เรารับ ภัตตาหารที่นี่แล้วนะครับเราก็จะเดินทางไป เดี๋ยวก็จะนั่งคุยกันสักพักหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็จะเดินทางไปที่บ้านแม่ทิพย์นะครับผม ก็จะไปนอนที่บ้านแม่ทิพย์1คืนนะครับผมก็คือคืนวันนี้แหละนะครับผมแล้วก็กินข้าวเช้าก็คือฉันภัตตาหารเช้าที่บ้านแม่ทิพย์นะครับก็คือเช้าวันที่2แล้วเราก็จะออกเดินทางไปที่ วิมุตติยานะครับบ้านของพี่บีนะครับก็คือนอนบ้านพี่บีอีก3คืน2 3 4นะครับแล้วก็เช้า วันที่5นะครับ ก็จะไปที่อโรล่า
ไม่เช้าวันที่5นี่ฉันเช้าหรือเปล่า
KR คลินิกนะครับก็ไปฉันเช้าที่อโรล่า KR คลินิกนะครับผม หลังจากนั้นวันที่6กับวันที่7เราจะไปที่ขอนแก่นนะครับที่บ้านพี่หลีก็จุดเดิมมาแหละที่เคยไปแหละดังนั้นญาติธรรมที่ขอนแก่นนะครับผมก็ไปเจอกันที่จุดเดิมนะครับที่อะไรนะ บริษัทเหรียญทอง กรุ๊ปนะครับก็ไปเจอกันที่นั่นได้นะครับผม
เหรียญไทย
เหรียญไทยนะครับเราแกล้งพูดผิดเพื่อให้เป็นภาพจำเกิดขึ้นในสมองท่านนะครับผมเหรียญไทยกรุ๊ปนะครับ หลังจากนั้นวันที่7กับวันที่9 7ถึง9เนี่ยเราจะไปที่ถ้ำนมผาอุดรธานีแล้วก็จะพาแอดมินไปสำรวจถ้ำกันเพราะท็อปมันล่วงหน้าไปคนหนึ่งแล้วก็จะไปสำรวจถ้ำกันก็คอยดูฉาก unseen ที่ถ้ำนมผานะครับจากทุกช่องทางได้เลยนะครับผม วันที่9วันที่10ไปไหน พอดีเขาไม่ได้จ่ายค่าสปอนเซอร์ก็เลยจำไม่ได้ วัน <laughs> ที่9วันที่10นะครับ คือหลังจากเราจะออกเดินทางจากไอ้หลังฉันภัตตาหารเช้าที่ถ้ำนมผาเปรี้ยวให้ไปนอนไหมอ่ะ ก็คือไปนอนคืนวันที่9เนาะที่บ้านเปรี้ยวเช้าวันที่10ก็กินข้าวที่บ้านเปรี้ยวก็คือ ร้านรถฟาร์มาซีนะครับ เภสัชกรสังกะรีเปรี้ยวนะครับผม แล้วหลังจากนั้นกำหนดการคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้แล้ววันที่ประมาณกลับวัดน่าจะวันที่10หรือ11เนี่ยนะครับก็ทุกอย่างไม่แน่นอนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับดังนั้นก็ให้ติดตามแต่ละเพจอย่างใกล้ชิดต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับแฟนคลับทุกคนที่สนับสนุนกิจกรรมของเรากิจกรรมเผยแผ่ศาสนาให้เป็นประโยชน์ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ทุกๆเพจนะครับบางอย่างบางสิ่งบางอย่างอาจจะพูดไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดไปมันก็เป็นธรรมดาของคนนะครับผมยังไงก็เลือกดูเลือกฟังเอาในสิ่งที่ถูกใจกับตัวเองแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็จะอัปเดตตารางกิจนิมนต์ให้ฟังเป็นระยะระยะนะครับแต่ละเพจก็คอยติดตามกันอ้าวหันกล้องไปทางนู้นต่อ
มาต่อเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวขอต่อเนื่องของฟางก่อน
สาธุเหมือน เทศ
เดี๋ยวไปไหนแป๊บหนึ่ง
ศนา เอา
ฟางเป็นอะไรกับ